ครั้นถึงโรงราชเนื้อ เอ ย ชาพิ ที เอยกาลสูน เอย เส นี บังคมไหว ทูลว่าพระองค์ เอย ผู้ทรงชัยเอยให้มา เอยทูลข่าว เอยปัจจามิตร แสงอาทิตย์ฤทธิร้อน เอย มังกรกัน เอยไปโรมรัน เอยเสียทับเมือง เอยดับจิต ขอให้พระองค์ เอย ทรงฤทธิ์ เอยไปเข็นข้างเอยปัจจามิตร เอยให้มรณา